กราบสวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพาไปดูวิธีรับผ้าคลุมใหม่นะฮะเป็นผ้าคลุมจาก TikTok นั่นเองเดี๋ยวผมจะพาไปดูฮะว่ารับกันยังไงก่อนอื่นเลยเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตาผ้าคลุมก่อนนะครับผมและนี่ก็คือหน้าตาผ้าคลุมของ TikTok นะฮะนี่หน้าตาผ้าคลุม ก็ไม่ได้สวยแต่มันฟรีฮะก็อย่าลืมไปรับกันด้วยฮะวิธีรับไม่ยากและก็ใช้เวลาไม่นานนะเดี๋ยวผมพาไปดู ให้เราเปิด TikTok ขึ้นมาแล้วค้นหา Minecraft ไปเลยฮะ พอค้นหาแล้วให้กดไปที่ไลค์ฮะ และก็ให้ค้นหาช่องที่บนรูปปกมีเขียนว่ารับรางวัลจากเกมฮะพอเจอแบบนี้แล้วก็ให้เรากดเข้าไปเลยฮะพอเรากดเข้าไปแล้วให้เราสังเกตที่หน้าจอซ้ายบนมันจะมีรูปไอคอนขึ้นมาอย่างนี้ฮะ แล้วก็ให้เรากดคลิกเข้าไปที่ไอคอนนะพอเรากดเข้ามาที่ไอคอนแล้วมันจะให้เรารอสามนาทีฮะ พอเรารอจนครบสามนาทีแล้วมันจะมีปุ่มรับขึ้นมาให้ฮะแล้วก็ให้เรากดรับแล้วมันจะมีโค้ดขึ้นมาให้อย่างนี้แล้วก็ให้เรากดคัดลอกโค้ดฮะต่อมาให้เราไปที่ Google และพิมพ์ไปว่า Minecraft Redeem ฮะ แล้วก็เข้าไปที่ลิงก์แรกฮะ แล้วก็ให้เราเอาโค้ดที่คัดลอกเมื่อกี้นี้มาวางที่ช่องนี้ฮะ แล้วก็กด Redeem ไป แล้วเขาก็จะให้เราล็อกอิน ไอ ดี Xbox ฮะ พอเสร็จแล้วก็ให้เราเลื่อนลงมาข้างล่างหน่อยนึงมันจะมีปุ่ม Confirm ฮะก็ให้เรากด Confirm ไป พอขึ้นมาหน้าแบบนี้แล้วก็คือเสร็จแล้วนะครับผมก็ให้เรากดปิดไปได้เลยฮะและก็ถ้าผ้าคลุมยังไม่ขึ้นในเกมก็ให้เรารีเกมสักรอบหนึ่งก่อนนะครับผม แล้วก็ให้เรากลับเข้ามาในเกมแล้วก็กดไปที่ห้องแต่งตัวฮะ ผ้าคลุมมันจะอยู่ตรงนี้ฮะนี่นี่นี่ข้างจอเห็นไหมฮะกดเข้าไปปุ๊บ อ่าก็จะมีผ้าคลุมขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับผมนี่ผ้าคลุม โอเคผมยังไงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะครับผมแล้วก็กราบขอบคุณผู้สนับสนุนช่องทุกท่านด้วยนะครับยังไงไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย